ความฝันเดียวกันของผมกับพี่ตุ๊เนี่ยก็คือถ้ามันมีเด็กเชียงราย 100% เนี่ยซึ่งยังไม่มีจังหวัดไหนที่เขาทำได้นะครับที่ใช้เด็กอาชีพพื้นถิ่นจริงๆเนี่ยเด็กท้องถิ่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะให้โอกาสเด็กที่ไม่ได้รับโอกาสก็ให้โอกาสเขามาได้ทดสอบฝีเท้าได้อยู่กับเราบ้างครับ ครับผมนะครับอาร์ตองอาจเพียรพิเศษครับว่าผู้จัดการทีมนะครับสโมสรฟุตบอลเชียงรายล้านนาครับ
Wave Beats Music.
อะไรที่ทำให้เราเนี่ยเข้ามาสู่วงการฟุตบอลคะ
ผมเป็นแฟนคลับนะครับเป็นแฟนบอลคนดูบอลปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ เริ่มต้นที่เราไปเชียร์น้องเราแล้วก็ได้รู้จักกับพี่ตุ๊ครับพี่ตุ๊นิรุตศรีทองที่เป็นหุ้นส่วนช่วยกันทำทีมตอนนี้ครับ
ทีนี้ในการทำทีมเนี่ยเรารู้สึกแบบเหนื่อยไหมท้อไหมคะ
ที่ผมเข้ามาทำเนี่ยผมเตรียมใจละ ผมศึกษาวิธีผมค่อนข้างจะชั่งทุกเหตุผลแล้วนะครับที่จะเดินเข้ามาแต่ว่าตอนแรกๆเราไม่ได้เดินเข้ามาในฐานะนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆผมเข้ามาช่วยแค่พี่ตู้ก็ชวนเข้ามาช่วยด้วยความที่เราคุยกันมาเรารักทางนี้แล้วก็ผมค่อนข้างจะถนัดเรื่องการเป็นแอดมินการทำกราฟิกบ้างเพราะเราก็จบทางนิเทศศาสตร์มาด้วยความบ้าแล้วก็นาทีสุดท้ายตรงนี้คือทุกคนมีงานมีหน้าที่ด้วยเศรษฐกิจด้วยแบบนี้ผมเนี่ยในฐานะพ่อบ้านเนี่ยมันก็เลยผมก็ต้องมาทำเอกสารเองแต่ว่าทุกอย่างที่คุยกันก็ปรึกษากับพี่ตู้ตลอดครับถ้าไม่ได้พี่ตู้ก็เหนื่อยครับ
ค่ะ อืม ความเป็นจริงกับสิ่งที่ได้ทำตอนแรกเราคิดจะทำแบบนี้กับสิ่งจริงๆที่เราทำลงไปอ่ะมันแตกต่างกันเยอะไหมคะ ในการทำทีม
อู้ต้องบอกอู้เลยครับเพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปว่าเรามาในฐานะของกองเชียร์
ค่ะ
ตอนนั่งอยู่บนเนี่ยผมก็เป็นเกรียนคีย์บอร์ดคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่ เรารู้สึกแค่มุมมองจากภาพที่เรามองเข้าไปในสนามถูกไหมครับแต่พอไปนั่ง
ค่ะ
ในที่นั่งของสตาฟ
ค่ะ
มันมองออกไปที่สนามมันคนละอารมณ์แล้วก็คนละเหตุผลเลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามีคนถามหลายๆคนว่าทำไมทีมถึงไม่ได้ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันไม่เอื้ออำนวยเราครับ
อืม
Wave Beats Music.
แนวทางในการทำทีมของเราเราได้วางไว้ไหมคะว่ามันจะต้องเป็นยังไงรูปแบบไหน
ความฝันเดียวกันของผมกับพี่ตุ๊เนี่ยก็คือถ้ามันมีเด็กเชียงราย 100% เนี่ยซึ่งยังไม่มีจังหวัดไหนที่เขาทำได้นะครับที่ใช้เด็กอาชีพพื้นถิ่นจริงๆเนี่ยเด็กท้องถิ่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะให้โอกาสเด็กที่ไม่ได้รับโอกาสก็ให้โอกาสเขามาได้ทดสอบฝีเท้าได้อยู่กับเราบ้างครับ แล้วก็เราจะอยู่ในไทยลีก 3 เนี่ยให้ได้นะครับภายใน 1-3 ปีเนี่ยยังไงก็ต้องกระเสือกกระสนอยู่ให้ได้เพราะว่าเราไม่ใช่นักธุรกิจที่หรือว่านักการเมืองที่มีเงินนะครับจำนวนมากก็ส่วนใหญ่ก็อาศัยสปอนเซอร์อาศัยการสนับสนุนจากพี่น้องคนเชียงรายนะครับก็ 1-3 ปีนะครับก็จะพยายามครองตัวครองทีมให้อยู่ให้ได้ครับตามหลักนะครับก็คือเวลาทำทีมเนี่ยพี่ตุ๊กก็จะชอบปั้นเด็กเนาะการที่ทำให้เด็กเข้าใจแท็กติกการที่ทำให้รูปเกมมันดูไหลลื่นดูสวยงาม ดูเข้าใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ
Wave Beats Music.
2-3 ปีขึ้นไปที่จะแบบทุกคนจะเข้าใจนะครับปีที่2ปีที่3เราจะเห็นแล้วว่าแท็กติกที่เราเอาไปใส่กับเด็กที่เข้ามาเขาเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยทีเนี้ยทีมมันก็จะ role model ไปได้เรื่อยๆครับ
ให้ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกคนให้ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมของเราด้วย
ฝากนะครับฝากน้องๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ยกับพี่ตูเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำบอลเพื่อหวังพอผลประโยชน์นะครับแต่เรามองว่าถ้ามันมีการพัฒนานะครับการพัฒนาของละออนจะมีเวทีได้เล่นนะครับละออนจะได้อย่างน้อยๆเนี่ย ท่านส่งลูกมาเรียนท่านได้ส่งลูกมาเล่นนะครับส่งมาลูกมาอยู่วิไลการเกษตรก็เฮาแล้วละออนก็มีโอกาสมีเวทีได้เล่นบอลไทยลีกนี่มันเป็นอย่างที่น่าดูนะครับแล้วก็แฟนคลับเองนะครับผู้ปกครองเองหรือส ปอนเซอร์เองเนี่ยนะครับคือแรงผลักดันที่จะทำให้เฮาและก็ทีมนะครับแล้วก็จังหวัดเฮาสร้างชื่อเสียงไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับที่ทีมอีนะครับเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทำจนสุดยอดแล้วนะครับฝากทุกๆอย่างที่เป็นเชียงรายครับพัฒนาไปด้วยกันครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพครับปิดแมสนะครับแล้วก็ใช้เจลนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ
Wave Beats Music.